สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมิ้นมา test เกี่ยวกับปากหมุนอัตโนมัติโดยใช้กล่องตัวนี้นะคะ มันสามารถหมุนได้เป็นครึ่งวงกลมค่ะทั้งสองฝั่งเลย แต่ถ้าลูกค้าอยากให้หมุนในรอบทิศทางลูกค้าใช้มือปรับนะคะ แต่วันนี้มิ้นจะแนะนำ ข้อดีของการหมุนอัตโนมัติเลยนะคะ คือเราไม่ต้องลงมา หมุนด้านล่างนะคะ ไม่ว่าสมมติว่าเราวิ่งไปเนี่ยร่องแรกมันต้นต่ำร่องที่สองต้นสูงอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องแบบลงมาหมุน หลายๆรอบค่ะ โดยเราจะใช้การควบคุมโดยกล่องตัวนี้ค่ะ กล่องมันจะแยก ตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวคันโยกนะคะ แยกซ้ายแยกขวานะคะ ตัวนี้จะมิ้นจะเอาไว้ที่หน้ารถไถนะคะ ที่ลูกค้าถามว่าสามารถใช้กับเครื่องยนต์ได้ไหมใช้ได้ค่ะ เครื่องยนต์รถยนต์รถไถแต่ละรุ่นหลายๆรุ่นใช้ได้หมดค่ะ สามารถต่อได้แล้วก็ ลูกค้ารายเก่าๆที่เคยซื้อไปที่ยังไม่เคย ต่อตัวหมุนอัตโนมัตินะคะ สามารถใช้ได้ต่อได้เลยนะคะ วิธีการทำนะคะมิ้นจะลองตัวซ้ายก่อนเดี๋ยวมิ้นจะลองหมุนนะคะ ลองดูนะคะ มันจะค่อยๆลงค่ะ มันจะไม่หมุนแบบ ไม่หมุนไวเกินไปนะคะ ตอนเราพ่นยาอยู่เนี่ย ถ้าเราหมุนไวเกินไปเนี่ยลม drop แน่นอนใช่ไหมคะ เราต้องค่อยๆหมุนนะคะ มันจะถึงโคนด้านล่างเลยค่ะ นะคะ มิ้นก็กดให้มันสุดอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เรากำลังหมุนลงนะ เมื่อกี้ปากตั้งขึ้นนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะถ่ายไกลๆให้ดู อันนี้มิ้นลองคนเดียว โอเค ค่ะ สุดแล้วค่ะ เห็นไหม ตอนแรกมันจะเป็นตรงแบบนี้ค่ะ แล้วตอนนี้มิ้นก็ปรับให้มันเป็นแนวนอนประมาณนี้ อันนี้แค่หัวฉีดอยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็โดนโคลนแล้วค่ะเห็นปะคะ มันลงโคลนแล้ว ลงโคลนด้านล่างแล้วนะคะ ประมาณนี้ลองดูด้านขวาบ้าง มิ้นก็จะหักไปแบบนี้ หักไปสุดอย่างนี้เลยนะคะฝั่งนี้บ้าง ตอนแรกมันตั้งขึ้นค่ะ มันจะค่อยๆลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ 1-2 นาที ไม่นานมาก แล้วก็ค่อยๆวิ่งรถไถไป โอเค แค่นี้พอ แต่มันยังไม่สุดนะ มันสามารถไปได้อีก แค่นี้พอค่ะ